10 เลเวล 700 Robux โอ้โห
สวัสดีครับผม chopper นี่เราจะมีวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า
ทุกอย่างเป็นเงินไปหมดเลย อ่ะพร้อมนะครับ
ผมจำไม่ได้ละเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกัน
ทุกอันเป็นเลเวล300หมดแล้วนะฮะทีนี้ไปกระดูก
คือแบบนี้เอาง่ายก็คือแบบจะให้เลือกฝั่ง
เมื่อกี้มันสุดอยู่ที่แค่ 206ใช่ไหมกระดูก
ทางไหนทางหนึ่งแล้วตรงกลางก็จะเป็นหัวข้อแบบ
เพิ่มน่าจะเพิ่มนิดนึงมั้ง
ก็เป็นหัวข้อ แล้วก็
วิ่งเร็วมากเอ้ยสูงโอ้โห
มันจะมี ช่องหนึ่งที่ถูกต้องช่องหนึ่งผิดเห็นไหม
เมื่อกี้ไม่ได้ลองดู
นี่จะเป็นช่องที่ถูกครับอันนั้นเป็นช่องที่ผิด
ลงไปเลยแล้วกันฮะ
เอาจริงๆที่ผมไม่เปิดภาษาไทยนะเพราะว่า
ชนไง ชนไง 201แล้วครับ
บางครั้งมันแปลแล้วสับสน
ว่าน่าจะจำกัดอยู่แค่206 แน่เลย
ผมเลยต้องใช้สัญชาตญาณในการใช้อังกฤษ
ดูมันขึ้นน้อยซะเหลือเกิน
มา ทั้งหมดหมู่อะไรผมจำไม่ได้ครับโอเคอันนี้ก็คือ
เปิดถุงขนม
ซอสมะเขือเทศ
กรอบเชีย
ใน
คือแบบแค่แตะนิดเดียวก็
แอป อะไรใน
วิ่งด้วย206แล้วครับ
แอป
หยุดแค่
ผมแปลไม่ออก
นี่ฮะแค่โดนเบาๆครับ
ผมอ่านไม่ออก
เสียงก็เหมือน
ถ้าผมไม่เก่งอังกฤษหรือแปลผิดก็ขอโทษด้วย
ไปหลายท่อนแล้วอะ
ผมไม่ได้ปิดเสียงเกมนะ
ดูจำนวนกระดูกที่เคลื่อนครับ200,000 กว่าไปแล้ว
ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า
แต่กระดูกหักแค่206เท่านั้น
เนี่ยก็ เนี่ยเขาบอกว่า
คือถ้ามันไม่มี limit ตรงนั้นเนี่ยน่าจะไปเยอะกว่านี้ครับ
เลือกประเทศที่
แต่กระดูกเคลื่อนนี่แบบกรอบแกรบกรอบแกรบ
อะไร <laughs> เอาง่ายคือเลือกประเทศหนึ่งอะที่ช็อกโกแลตเป็นแบบเนี้ย
200,000 กว่าไปแล้วอะ 300,000แล้วฮะ ยังไปได้อีกเรื่อยๆครับ
เอ๊ะ ผมเลือกสวีเดนเพราะว่า USA ไม่น่าเป็นแบบนี้หรอกเพราะว่าสวีเดนส่วนใหญ่ผมว่าเขาทำช็อกโกแลตกัน
โอ้วิ่งเลย แต่ก็น่าจะไม่ช่วยอะไรฮะเพราะว่าเมื่อก่อนที่ต้องการวิ่งเนี่ยเพื่อที่จะได้เงินเยอะไงแต่ตอนนี้ประเด็นไม่ได้อยู่ที่เงินแล้วครับอยู่ที่จำนวนกระดูก
ใช่ ผมถูกแหละ
ซึ่งมันสุดแค่ 206งั้นเดี๋ยวผมต้องไป
ผมไม่รู้ เมมจะ เต็มหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย
ปลดล็อกไอ้ตัวจำนวนกระดูกแล้วกันฮะ
ผมกลัว คลิปเสียไม่ก็เมมเต็ม
ไม่ให้มัน limit อ่ะมาดูตรงนี้ก่อนฮะว่าได้เงินเท่าไหร่
ผมไปไม่ค่อยออก ผมจะตามคนอื่นไป
ผมว่าน่าจะเยอะเพราะว่า
อ๋อผมว่าน่าจะเป็น
ไหลมาเรื่อยๆครับ
สิ่งที่ต้องกินกับข้าวมั้ง ผมไม่รู้สิ
น่าจะหลัก 2-3 ล้านขึ้นไปครับ
ทั่วโลกอะทั่วโลกกินกัน
กระดูกเนี่ยมันสุดแค่นี้แล้วฮะ มีแต่กระดูกเคลื่อน500,000 กว่า
โอเค
ยังไง พื้นมันลื่นนะฮะรอแป๊บหนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นทุกครั้ง
โอ้ย
นะประมาณด่านที่5มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด
116 ล้านครับ
คือมันจะสุ่มเกมมาอันนี้ก็คือ
โอ้โห แต่กระดูก 206 ชิ้นเหมือนเดิมครับ
นี่ จะมีลาวาขึ้นมาให้เราไป ขึ้นที่สูงที่มันมีมาให้
แต่ว่าเงินมันเป็นประโยชน์แล้วไงตอนนี้ มันแฮชแท็ก NS ไปแล้ว
แบบนี้
อ่ะผมซื้ออันนี้ก่อนแล้วกัน ปลดล็อก
ผมกลัวโดนดันตก
จำนวนนะฮะ เอาแค่เป็น10
<laughs> ได้เวลาลงครับ
นาที 2อย่างแล้วกันนะฮะ infinite กระดูกแล้วก็คูณ2กระดูกนะครับเอาแค่2อย่างก็พอ
โอเค จะเป็นแบบนี้เหรอครับมีให้เลือกเยอะด้วย
มาดูครับ จะจำกัดอีกไหมไม่จำกัดแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะเพิ่มขึ้นมาแค่ไหนครับ ชนไปโอ้โห
เฉพาะผลไม้อันไหนที่
80,000 กว่า
โอ้
60,000ดูโอ้โหโอ้โหกรอบแกรบกรอบแกรบ่
ที แบบเห็น
นี่ฮะมันปลดล็อกออกมา
มันเยอะมั้งถ้าผมแปลไม่ผิดนะ
มีเวลาแค่1 นาทีแล้ว แสนกว่าไปแล้ว
โอ้
แสดงว่าถ้าเกิดไม่ซื้อตัวปลดล็อกตรงนี้ก็คือติดอยู่แค่ตรงนั้นตันอยู่แค่นั้น
ได้ คลิปผมอาจจะคุณภาพไม่ค่อยดีนะผมทำใหม่ๆ
โอ้โห 200,000 กว่าไปแล้วครับ
ถึงแม้จะ ทำประมาณ2 ปีแต่
ผมว่านะฮะจำนวนกระดูกที่หักเนี่ยน่าจะเป็นตัวกำหนด
ผม ไอคลิปประมาณคลิปที่ 2 ที่ผมทำอ่ะ
เลเวลของเราอ่ะตอนนี้ผมเลเวล 21นะครับ
นั่นแหละเหตุผลที่ผมไม่ค่อยลงคลิป
คือเลเวลมันขึ้นช้า
เพื่อนผมเป็นคนพูดเอง
ทั้งที่ skill มันเต็มเกือบหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ผมบอกเลย
ผมว่าน่าจะเป็นตัวจำนวนกระดูกนี่แหละเป็นตัวกำหนด
อ้าว แพ้ สิ
ส่วน ในเรื่องเงินนี่ก็น่าจะเป็นผลพลอยได้นะครับเดี๋ยวต้องลองดู
คลิปมันน่าจะน่าเบื่อมากเลยเดี๋ยวผมจะไปใส่เพลง background ด้วย
เพราะว่าเมื่อกี้กระโดดลงมา 2รอบเนี่ยแถบเลเวลขึ้นมานิดเดียวเองครับ
ผมไม่รู้มันจะแบบดีขึ้นหรือเปล่า
เลเวลขึ้นช้ามาก ผมพยายามบังคับให้มันชนเยอะที่สุดนะครับไถไปให้เยอะที่สุด
ส่วนหน้าปกคลิปผมไม่รู้จะทำอะไรเลย พอจะแคปเอา
เพราะว่า คือแค่ชนนิดเดียวจำนวนมันก็ขึ้นเยอะแล้วอ่ะ
จะ เนี่ยเอา
เวลาเรามีแค่10นาทีนะครับเหลือ7นาทีแล้ว
โอ้ animal ดีกว่าผมว่า
เวลาจำกัดนะฮะ เน้นทำจำนวนต่อ1รอบครับ
โอ้ไม่นะการ์ตูน
น่าจะกระโดดได้อีกสักรอบหนึ่งนะฮะกระโดดแล้ว
ผมไม่ค่อยดูการ์ตูนด้วยไง
ล้านกว่าไปแล้วครับ
อันนี้ผมว่ากาลี่นะกาลี่
ไถไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูเลเวลนะครับผมว่าเลเวลต้องขึ้นแน่นอน
ผมว่ากาลี่ กาลี่หรือกาลีผมไม่รู้
อาจจะขึ้นเยอะด้วยซ้ำถ้าจำนวนกระดูกเป็นตัวกำหนดเลเวลนะ
อ่านผิดผมขออภัย
เป็นตัวกำหนดค่าประสบการณ์ข้างล่างครับแถบนั้นนะ
เพราะผมไม่เก่งอังกฤษมากครับ แต่แม้จะได้เกรด 4 3 ปีติด
ได้ ไถได้ไถไปก่อนไถไปเรื่อยๆ
แต่ผม
2
มันผมว่าอังกฤษเป็นวิชาที่ให้เกรด 4ง่ายมาก
104 ครับเลเวลขึ้นมาแบบเป็นร้อยเกือบร้อยฮะ
ทำให้ผม ถึงแม้จะได้เกรด 4
จำนวนกระดูก 100 นาที1.3 ล้าน
แต่ไม่ได้การันตีว่าผมจะเก่ง
ครับชน700กว่าล้าน จำนวนกระดูกเป็นค่าประสบการณ์จริงด้วยฮะเพื่อให้เลเวลขึ้น เลเวลปลดล็อกเนี่ย
ผมไม่เคยดู
skill หนึ่งก็ปลดล็อกนะครับ เหลืออีกอันหนึ่ง200กว่าเลเวล
เพราะว่านี้
ทันไหมเนี่ยกระโดดเลยแล้วกัน
ตามคนอื่นนะ
เหลือเวลาอีก3นาทีนะฮะผมต้องการเลเวล200เพื่อปลดล็อก
โอ้
perk ตัวสุดท้ายครับ
ผมไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ว่าเลเวล เมื่อกี้เราอัดจอเลเวลน้อยอยู่ด้วยนะครับเลเวลมันก็เลยเพิ่มขึ้นมาเยอะ
โอ้ โว้โว้โว้ ตายตายหมดนี่เลย
ตอนนี้เลเวลเริ่มสูงแล้วอ่ะ
ไม
มันน่าจะเพิ่มขึ้นมาไม่เยอะมากนะครับ
่
จากความน่าจะเป็นนะในรูปแบบเกมมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ้
แต่ก็ไม่แน่
ย ผมไม่รู้ว่า
กระโดดอีกรอบนึงน่าจะไม่ทันแล้วฮะเน้นแบบ
โอ้เชค
ไถไปเยอะๆแล้วกันชนไปเรื่อยๆล้านกว่าแล้ว
เกิดความรู้ครับเชคมีสี่
ได้สักล้านเท่าไหร่
มี 8 นิ้วครับ
เมื่อกี้ล้านสองใช่ไหมล้านสามตอนนี้ได้ล้านสี่ฮะล้านห้าครับ
รวมทั้งหมดครับ
ก็น่าจะขึ้นมานิดนึงอ้าว
ใช่ไหมผมไม่รู้อีก
สวัสดีเพื่อน
8 นิ้วเปล่าผมไม่แน่ใจ
นายมาอยู่ตรงนี้เหมือนกันแล้วอะไร
นี่ไง
โอ้ยเลเวลขึ้นมาแค่นิดเดียวเองฮะ30กว่าเลเวล
ไม่ใช่มี5 นิ้วอะถูกแล้ว
ไม่ทันแล้วแหละอีกนาทีกว่า
อันนี้น่าจะหมายถึง
ต้องการเลเวล 200ยิ่งสูงยิ่งขึ้นช้าครับเลเวล คือต้องเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ
ความยาวมั้งผมไม่รู้ ผมไม่รู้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 
เนี่ยฮะ perk มันปลดล็อกที่ 200เลเวลนะครับเลเวล200ไม่ทันแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเลือก perk นะครับเดี๋ยวผมไปปลดล็อก
สกูปี้ดู
perk มาให้ครบก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมารีวิวการใช้งาน perk ของแต่ละอันนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะฮะ
มาเนี้จะเป็นหมด ยูทูบเบอร์ผมเลือกยูทูบเบอร์ เอ้ยเย่ทำไมผมกดเลือกไม่ได้เย่
เอาไว้เจอกัน
โอเค ขอร้องเลยมา developer Roblox developer โอ้โห
เห็นอะไรแปลกๆแบบนี้ไหมครับ
โอ้
ตัวผมอยู่ซ้ายมือแต่ขาอยู่ขวามือ
โอ้จะ เฮ้ยหนวดขาว
เป็นแบบแนวแยกชิ้นส่วนร่างกายอีกแล้ว
หนวดขาว The One Piece
แยกตัวนี่ไง
The One Piece is real
จริงๆเราเคยเล่นแบบที่เป็นแยกตัวแบบนี้เยอะแล้วนะฮะ
เราอยู่กับหนวดขาวเราสบายใจสุด
แต่อันนี้จะเป็นการ castle ด้วยนะครับ
โอ้ไม่คุณหนวดขาว
ตอนนี้เมนูเลเวลอยู่
มันมาแล้ว
เมนูโอเค
โอ้ ว้าว
ถ้าแยกตัวแล้วขาจะไม่มา มาแต่ตัว มันก็รวมร่างอ๋อรวมไม่ได้
มันขึ้นตรงนี้ได้เหรอ
เป็นการสลับ
เขาอยู่ด้วย
ส่วนตัวกับส่วนขาเฮ้ยขามานี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขาอย่านำตัว เดี๋ยวมองทางไม่เห็น เราต้องไปไหน
อ่ะ เออ
มีกล่องอยู่ตรงนี้
เอาไงดี
มีสวิตช์ อ๋อกระโดดไม่ได้
คือ
กระโดดไม่ได้ขามานี่ก่อน
เออ
นิดนึงกำลังไป
อืมอ่ะ
ขากระโดดได้ไหม ขากระโดดได้ เอากล่องมาวางตรงนี้
โอเค
อ๋อ
ผมโดนตัวตลก
โอเค จะวางไงอ่ะ
อาจจะถ้าผมตายก็คือ
เดี๋ยวนะ ต้องหยิบ
ผมมาเกิดตรงนี้แล้ว
ขาหยิบไม่ได้แน่นอนแต่ตัวหยิบได้ใช่ไหม
จริงๆแล้วผมอาจจะโดนลักพาตัวขึ้นรถตู้จับเด็กก็ได้
ตัวหยิบกล่อง ตัวหยิบกล่องกด F นี่ไง
Tower of เอ๊ะ
แล้วก็เอาไปวางโอเคทีนี้ขาขึ้นไป
ฮะ มีซิตี้เป็นรูป Tower of Hell
เตะไปตรงนู้น ใช่ไหม ดันไปอ่ะฮะ
What
ได้แล้วทีนี้
โอเค อย่าไปสนรูปมันแล้วกัน
แล้วตัวจะขึ้นมายังไง
อันนี้พิกกี้เหรอ เออ
อ๋อรวมตัวได้รวมได้นี่ไงโอเค
คุ้นๆอยู่ ผมคุ้นๆกี้เป็นแบบที่ดังมากเลยเมื่อก่อน
ไม่ยาก ด่านที่สอง
ผมว่ามินิทูน
มีกล่องอยู่ข้างบนต้องเอากล่องมาวางตรงนี้ กระโดดขึ้นไปไม่ถึง
ผมว่ามินิทูน
ยังไงดีเจ้าขาแยกตัวก่อนเอาตัวทับ
ใช่ไหม ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้
ต้องเอาขามาทับสิ
แต่ผมคุ้นๆอ่ะ
เพื่อให้ตัวหยิบ
แหม
แล้วก็ตัวหยิบมา
ถูกด้วย
หยิบกล่อง
โอ้โอ้
มาตรงนี้
ขอโทษนะผมผ่านไปหน้าจอไปทางนั้นเอง
อันนี้คือแนะนำเลยนะฮะว่าให้ตัวถือกล่อง
ไม่ได้แอบดูสองคนนี้นะบอกไว้ก่อน
แล้วก็ขาขึ้นไปยืน
ผมเป็น emo ที่
เป็นการต่อตัวต่อขา เอาแล้วหยิบกล่องอันนู้นมาทำไมล่ะ
จริงๆผมเป็นเรียว emo แต่ผมใส่ชุด
อ๋อต้องวางก่อน ไม่งั้นขามาไม่ได้
เบคบอยมาเฉยๆ
ตัวมาขามา
เพราะว่าผมกลัวคนอื่นเรียกว่า emo
ร่วมมือร่วมใจกันร่วมมือร่วมใจไม่ได้สิไม่มีมือ
เอาจริงๆผมเป็น emo ที่แบบ
ต้องใช้ตัวหยิ
ไม่ toxic นะเอาจริงๆไม่ toxic
บของขึ้นไป แล้วตัวหยิบตรงนี้ เพื่อให้ขาปีนตัวที่ถือกล่องอยู่
เออ
อือ นี่เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่า ผมแต่งตัว
นี่น่าจะดันอันนี้ขึ้นมาใช่ไหม
emo เพราะว่ารู้สึกว่ามันเท่ดี
โอเค
Bloxburg อะ
นะฮะแล้วก็ รวมตัวกัน
ผมไม่ได้เล่น Become the เอ้ย
เรียบร้อย
Welcome to Bloxburg สิ
โอ้ลาวา
ผมว่า Metal Blocks เอ้ย Metal Plus
ลาวาไปยังไงอ่ะ
อะ
เดี๋ยวนะ
Oh my god
เฮ้ย ไปอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
โอ้ไม่นะ
โอ้ รวมเรื่อง gravity ด้วยฮะ
อวสาน ซอมบี้
แล้วก็วิ่งวนมาที่เดิม
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
นี่เฮ้ยเจ๋งฮะแบบนี้
เดี๋ยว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 
ต่อไปทำยังไงด่านสุดท้ายแล้ว
ไอ้พี่สมองผมชอบโอเน็ตโอเน็ตสร้างโอเน็ตสร้างโอเน็ตนั่นไง
โอเค ไปที่มือได้
ผมเล่นบ่อยผมรู้ผมรู้
ด่านที่สอง The same
ผมรู้ผมตั้งเป็น
ถ้าเหยียบตรงนี้ ประตูเปิดด้านนี้
เออ
นั้น
แบบชอบเกมนะไอ
ขาอย่าเหยียบแล้วกันนะ
ไลค์ไลค์ด้วย
ตัวมานี่
แล้วก็แบบ
ต้องผ่านมาตรงนี้อันนี้เหยียบตรงนี้
follow
แล้วก็ขามา
ไอ follow ด้วย
แล้วก็ต่อตัวกัน
จะว่าไปคนนั้นชื่ออะไรผมจะได้ไป
ต่อไปข้างล่าง
รู้ว่ามันมีเบคอนหลายคน
ขึ้น
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
ด้านนี้ได้ขาพวก
เพราะสปอร์ต
ฮอบบี้ฮอบบี้
ง่าย ผมเชื่อผม สปอร์ตผมกดเลือกไม่ได้อีกแล้วอะ
เรียบร้อย อันนี้ขาผ่านได้อย่างเดียว อันนี้ตัวผ่านได้อย่างเดียวแต่ไม่ใช่ผ่านนะ
ผมว่าตานี้ตาสุดท้ายแล้วที่ผมจะเล่น
ตัวผ่านมาเพื่อเหยียบสวิตช์ ขา
เอ่ม
เพื่อเหยียบสวิตช์อ๋อหยิบกล่อง อ๋อดันไปได้
เพราะว่า
ดันออกมาได้ใช่ไหม
โอ้ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
อ่า
ไม่ไม่อย่าเพิ่งปิด
อ่าฮะ แล้วก็เอากล่องไปทับตรงนี้
อุ้ย <laughs> ไปทัน
ขาไปไม่ได้เอากล่องไปแทน
ไม่ไปทันเฉย
หยิบกล่องเร็ว
โอ้
ได้เลยเพื่อน
ทอดเบคอน
เออ
โอ้
อืม
ช่างเป็นภาพที่
เรียบร้อยแล้ว
ทรมานเหลือเกิน
มารวมตัวกัน สามัคคีเป็นหนึ่งเดียว
NBA ผมรู้ผมรู้ผมเล่นบาสผมเล่นบาสเล่นบาส้
เย
ทางนี้
นี่เอฟฟี่ หมดหรือยังเนี่ย
นี่
ด่านหนึ่งหรือว่าคนละด่าน
นี่นี่นี่
ตรงนี้
เออ
ตัวผ่านไม่ได้ ผ่านไปได้ทีละส่วน อ่ะ ตัวไปก่อนแล้วกัน
<laughs>
ขามา ตรงข้างบน
เย้ เย้สมแล้วที่ผมเล่นบาส
ตรงนี้ต้องไปทั้งตัว ก็ต่อตัวกันมา นี่
บาปไปเชงทิ้ง
รวมร่างซะ
เอ่อ ซูเปอร์โบ
ข้างในมีอะไร
ว์
ตรงนี้ผ่านไปได้
ไม่ไม่ไม่ผมว่าไม่ใช่บาส
อ๋อตรงนี้ใส่แล้วจะเอาส่วนไหนไปทีละส่วน
แต่จะว่าไป
ตัวไปก่อน
NFL ย่อมาจากอะไร
ขาไป ก็รวมกัน
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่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 
อันนี้ขาผ่านได้ ตัวผ่านได้
ผมไม่น่าท้าทายเลย
ขาหรือตัวผ่านอันนี้คือต้องเต็มตัว
โอ้ไม่นะ
แต่ว่ามันมีเลเซอร์
ไม่ เย้เดี๋ยวผมจะดูคนอื่นเล่นจนจบ
ตรงนู้นมีสวิตช์ฮะ
จบปุ๊บผมปิดคลิป
สวิตช์เพื่อดึงอันนี้หรือเปล่าอันนี้คือถ้าเกิดยืนทะลุ ถ้าเราครึ่งตัว ยืนได้ไหมตัวกระโดดไม่ได้ต้องแค่ขา
ไอฮอกกี้ไอ ฮอกกี้ใช่ไอฮอกกี้
ยืน ขากระโดดได้ เฮ้ยมันมองยากไง
วัยรุ่นศูนย์จุด
ไม่มีส่วนหัวคอยมอง
สู้ๆวัยรุ่นศูนย์จุด
เหยียบอันนี้มา
แล้วก็จุดศูนย์
อ่ะทีนี้เป็นส่วนตัว
ลากฮอกกี้
ไม่ต้องกระโดด
<laughs> เลย
แท้
ทำไมไม่ลากฮอกกี้เข้าทีมเลย
นี่เร็ว ค้างเลย
<laughs> เคยเป็นนะ
ผมต้องปล่อยก่อน
ผมเคยเป็น
แล้วก็เอาตัวเข้าไปยืน
เออตอนนั้นเล่นฮอกกี้อยู่ มีแต่คนเลือกทีม
แล้วก็ขา
สีแดงแล้วแบบ ผมอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ ชอบ
easy
ก
อันนี้ต้องแยกสองส่วน
กวนอ่ะ แต่ไม่ถึงขั้น toxic อะไรมาก
กล่อง อย่างนั้นเอากล่องมาก่อน
คือผมไม่ คือผมแบบชอบกวนไงแต่ไม่ toxic ขนาดนะคือแบบไม่ยังไม่ถึงขั้น toxic อ่ะ
พอส่วนขาใช่ไหม ขาไปหยิบกล่องมา เพื่อเอามาวางที่สวิตช์อันหนึ่ง น่าจะยังได้อยู่นะอันนี้
ผมก็แบบ <laughs> แต่เอาจริงๆอ่ะ
ขามาวาง
คือผมจะเลี้ยงเข้าโกเอเข้าโกตัวเอง
ตัวหยุดก็ได้
ตอนแรกก็แบบ มีคนดัน เออยู่ไปอยู่มามีคนมาช่วยดัน
ขารอแป๊บนึง อย่าวางแรงสิ
สรุป <laughs> เข้ากูตัวเองเฉย ตายหมดเลย
ลงล่าง ลงล่าง
นะเดี๋ยวผมว่าจะตัดคลิปให้มันสั้นลงก็ได้
ด่านต่อไปสวิตช์อยู่ข้างล่างอันนึงข้างบนอันนึงฮะแล้วก็
ผมไม่เลยจะใส่เพลงอะไร
เหมือนเป็นแท่นเอาไว้ผมว่าเหยียบแล้วมันจะขึ้นมาใช่ไหม
โอ้ ซิก
เพื่อให้ออบบี้ไปด้านนู้นได้แล้วก็หยิบ
โอ้วิ่งเร็วจังเลย
กล่องมาวางตรงนี้ ถ้าอย่างนั้นคือต้องใช้ตัวมาวางตรงนี้แล้วก็
หรือว่าเขา ดื่ม <laughs> เขาดื่ม เอ
ไปเตะกล่องลงมาข้างล่าง
ของ Roblox อะโคลา Roblox อะ เลยแบบ
เข้าใจคิดนะแบบนี้
จะเป็นแบบโคลา Roblox ดื่มไปก็จะมีเสียงดื่มด้วย
เหมือนเป็นอีกหนึ่งเกมเลยนะฮะ puzzle แยกระหว่างตัวกับขา
บดเนื้อมนุษย์
ตัวกับขาต้องสามัคคีกัน
อ้ว
ขาดันมาตรงนี้เอามาวาง
ว่า
ถ้าเกิดตกลงมาทั้งคู่นี่ขึ้นยังไงเนี่ยอ๋อขึ้นอันนี้ได้ขึ้นไปยืนก่อน
เอ่ม
ไม่ยากไม่ยาก
โตเกียวใช่ไหมที่โอลิมปิก
เดี๋ยวดิ อะไรเนี่ยอ๋อ
โอเคถูก
ได้นะฮะเพื่อ
โอ้
reload ด่าน
โอ้ย
อันนี้มันดันขึ้นไปไม่ได้
คนถูกเฮ้ยคนชนะเยอะจังเลย
เอาดันได้ เสร็จแล้ว ถ้าตัว
โอเคงั้นผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ